ในวันนี้พี่เจฟลีติดอยู่ในหลุมยักษ์ของแก๊ง Italian Brainrot และ Lin Gang Melon Angel มาดูกันเลยนะครับว่าพี่เจฟลีจะสามารถเอาชีวิตรอดจากแก๊งของปีศาจพวกนี้ได้หรือไม่ ก่อนรับชมคลิปขอกำลังใจให้กับพี่เจฟลีคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตาม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์พี่เจฟลีจะตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเฮลิคอปเตอร์พี่เจฟลีระเบิดโอ้ย เดี๋ยวนะ พี่เจฟลีเฮ้ยมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเครื่องบินพี่เจฟลีมาตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันตกอยู่ที่ไหน ยังดีนะเนี่ยที่พี่เจฟลียังรอดมาได้ไม่นะ โอ้ยอุตส่าห์ว่าจะบินไปเที่ยวซะหน่อย โอ้ยตกกลางป่าเลยนะครับ แล้วที่นี่ที่ไหนเอ่ยทำไมมีรถเยอะขนาดนี้นะครับ ขับได้ไหมเอ่ย เอ๊ะไม่สามารถขับได้นะครับ แล้วนี่อะไรเอ่ย เอ๊ะนี่คืออะไรเอ่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือหลุมยักษ์นี่นะ โอ้โห โคตรใหญ่ไปเลยนะครับ เป็นหลุมยักษ์ที่ใหญ่มากๆเลย แล้วพี่เจฟลีจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไงครับเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันกลิ้งไปมาอยู่นะครับ เอ๊ะโอ้มีรถเยอะเลยนะครับ แต่ว่า รถไม่สามารถขับได้ โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย เครื่องบินพี่เจฟลีมาตกอยู่ในป่า แถมมีหลุมยักษ์ด้วยอะไรวะเนี่ย ต้องไปทางไหนเอ่ย เอ๊ะ เดี๋ยว เหมือนจะมีบ้านผู้คนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ อ่า จริงด้วยนะครับ มีบ้านผู้คนนี่นาสวัสดีครับ ขอความช่วยเหลือหน่อย เครื่องบินมาตกอยู่ตรงนี้ มีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยวไม่มีคนอยู่นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันคือ Lin Gang Melon นี่นา เฮ้ย มันคือ Angel Lin Gang Melon ครับทำไมมันอยู่ในนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในจอทีวี แล้วนี่คืออะไรเอ่ย มันเหมือนกับกล้องวงจรเลยนะครับ บ้านใครวะเนี่ย เอ๊ะ มีปืนด้วยนะครับ พี่เจฟลีขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะเพื่อน ทำไมฉันได้กลิ่นได้กลิ่นมนุษย์อยู่ในบริเวณของเราเดีย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์หลงเข้ามานี่นะ อ่าวันนี้เราจะได้กินมนุษย์กันแล้ว โอเค ตามฉันมาดี ฉันจะไปตามหากินมนุษย์ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย ฉันหิวจังเลยเพื่อน เดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมเหมือนฉันได้กินสาบๆของมนุษย์อยู่แถวนี้วันเดีย อ๋อจริงด้วย ได้กินเหมือนกับฉันไหม ได้กินสาบๆของเนื้อมนุษย์อ่าดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์หลงเข้ามาแล้ว พวกเราไปตามหามนุษย์คนนั้นกัน มันอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมพี่เจฟลีรู้สึกปวดมือจังเลยน่าจะเพราะว่าเครื่องบินตกหรือเปล่าครับทุกคนปวดมือเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มือพี่เจฟลีมันมีอะไรออกมาครับ เอ้ย เดี๋ยวนะอะไรเอ่ย เอ้ยมือพี่เจฟลีมีใยออกมาด้วยเดี๋ยวมาแต่ไหนวะเนี่ยโอ้ยพี่เจฟลีสามารถปล่อยใยแมงมุมได้ด้วยครับทุกคนโอ้ยโคตรเท่ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไร เหมือนพี่เจฟลียินเสียงอะไรบางอย่างครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวมามามาแล้วใครวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันคือหมูเครื่องซักผ้าหมูอะไรวะเนี่ยมีตัวเป็นเครื่องซักผ้า
อ่าเจอแล้วมาอยู่ตรงนี้เอง
เอ้ยมาแล้วดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นเจ้าหมู italian brainrot
พวกเรามาอยู่ตรงนี้เจอแล้ว
เออเจ๊ เอ้ยวิ่ง
อ่านี่แน่ นี่เจอมาแล้วพวกเราเมื่อกี้บันไดแล้ว
เอ้ยมันมาแล้ววิ่ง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 
จะหนีไปไหนมานี่แกจะต้องตาย
อยู่ไหนวะเนี่ยเนี่ยเจ๊ โอ้เดี๋ยวแม่พี่เจฟจะต้องหลอกล่อให้มันลงไปข้างล่างครับทุกคนโอเค
นี่แน่
โอ้โหพี่เจฟเลยก็เลยถึงตรงนี้เลยเดี๋ยวใครวะเนี่ย นี่มันคือช้างมะพร้าวนี่นะ
อ๋อตรงนี้ก็มีนี่นะเจอแล้วนี่ไงเออเออฉันบอกแล้วฉันได้กิน
เออเดี๋ยวใครวะเนี่ยนี่ก็เออบรรยากาศพี่เจฟเลย
นี่แน่
วิ่งเลยครับเอ้ยไปอีกแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 โอเคโอเคโอเคหลอกล่อให้มันลงไปข้างล่างครับทุกคน
ฮ่ามาดิเออฉันจะกินแก
ลงมาเลยมาสิเออพี่เจฟลงมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ช่วยด้วยเออไม่นะ
โอ้ยมันลงไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวนี่ถึงตัวนี้
เฮ้ยมาดิแกแกเป็นใครมาดิฉันจะกินแกจะดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหลอกล่อมันลงมาครับทุกคนไอ้เจ้าหมูเครื่องซักผ้านี่เนี่ยเออกลับไปกลับไปกลับไป
ไม่ช่วยด้วย
เรียบร้อยโอ้ยพวกมันโคตรโหดเลยนะครับยิงไม่เข้าเลยโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีขอไปเช็คในกล้องวงจรหน่อยแล้วกันนะครับว่าพวกมันรอดไหมเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยบ้านพี่เจฟลีตามหาบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยแก๊งของ italian brainrot นะครับส่วนข้างล่างมันมีแก๊งของ Lin Gang Melon อยู่ข้างในครับทุกคนโอเคขอดูหน่อยแล้วกันเออเดี๋ยวนี่ไงครับ
อ่าในที่สุดก็มีอาหารให้พวกเรากินแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกนี้จะต้องเป็นอาหารของฉันเฮ้ยเดี๋ยวพวกเรานี่มันคือใครวะเนี่ยดูเหมือนว่ามันน่าจะศัตรูของพวกเราฮ่าฮ่าฮ่างั้นพวกแกก็จะมาเป็นอาหารฉันซะฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยขอกินพวกแกหน่อยละกันนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยนี่ไม่ไม่นะเออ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 ฮ่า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  เฮ้ยฉันกำลังหิวอยู่พอดีขอกินเลยละกัน
เดี๋ยวนะแก๊งของ italian brainrot ถูกจับกินหมดเลยนะครับโอ้ย Lin Gang Melon โคตรโหดไปเลย
เฮ้ยวันนี้ฉันยังไม่ได้กินเด็กเลย ฉันหาพวกเด็กๆไม่เจอเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อนแต่ว่าเหมือนฉันได้กลิ่นของมนุษย์เอ๊ะ เหมือนมีมนุษย์อยู่แถวๆนี้นี่นาฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่อ่างั้นฉันขอไปจับมนุษย์กินดีกว่าฉันกำลังหิวพอดีเลย หัวหน้าครับผมเห็นมนุษย์อยู่ด้านหน้าของพวกผมไหนฉันดูหน่อยสิ <laughs> เอ๊ะอ่าจริงด้วยมีกลิ่นของมนุษย์กลิ่นสับๆของมนุษย์อยู่ด้านหน้าของพวกเราฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้แหละเราจะได้กินอิ่มกันแล้วตามฉันมาเน่
เอ๊ะเหมือนพี่เจฟลีได้ยินเสียงใครเดินครับทุกคน มีใครเดินอีกวะเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเป็นคนมาช่วยพี่เจฟลีมีไหมเอ่ยเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นั่นมันคือเจ้าเพนสวรานี่นา
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมาด้วย
เออเดี๋ยวเราคนเราคนครับทุกคนมีเจ้าเออเดี๋ยวมาจากไหนมาเนี่ยอ้าวตายอีกแล้วเดี๋ยวเจ้าตกโตเคอเลย
ฮ่าจริงด้วยนี่ไงเจ้ามนุษย์จงมาเป็นหา
ช่วยด้วยวี
อ่าหัวหน้าขันผมช่วยจับมันเอง
เออวิ่ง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 เออเดี๋ยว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 มีเจ้าหลีตัวนี่นะเออ วิ่งเลยครับทุกคนแล้วก็กระโดดลงไปเลย
มันจะหนีไปแล้วความหน้าเออเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยช่วยด้วย
เออขึ้นไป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 ฮึบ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 โอ้โห พวกมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยเออเดี๋ยวพี่เจฟลีขึ้นไม่ได้ครับทุกคนโอเคโอเคขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนฮึบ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 อ่าขึ้นมาแล้วครับหมดหรือยังเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียง
เอ้ยมันอยู่นี่มาช่วยด้วย
ลงไปเรียบร้อยครับเจ้าตุงตุงตุงเหอเลอโอ้ยแล้วเมื่อกี้เหมือนพี่เจฟลีเจอเจ้าเพนซากุระครับทุกคน อยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่ามาลงไปข้างล่างแล้วครับเอ๊ะเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนงั้นพี่เจฟลีขอไปดูกล้องวงจรหน่อยละกันนะครับว่าพวกมันรอดไหมเอ่ยเดี๋ยวเสียงใครวิ่งเออเดี๋ยวจะเจอแล้วเดี๋ยวมันอยู่ในบ้านหรือว่าหลังบ้านวะเนี่ย
ฮ่าฉันรู้ว่าแกจะต้องมาที่นี่ฮ่า
เออมันอยู่นี่เลย
นี่แน่ฮ่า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  จริงด้วยมีมนุษย์มาตรงนี้ บัดนี้จะขอกินหน่อยละกันสนใจดินสอไหมจ๊ะ
เออไปสนใจไปไกลๆวิ่ง
ฮ่าแกจะต้องไปไหนของฉันวันนี้จะไม่กินเด็กเลยเขากินแกเลยละกัน
ไปช่วยด้วยกระโดดลงไปเลย
มาดิเออเดี๋ยวช่วยด้วย
ขึ้นไปโอ้ยมันมาดักรอกินพี่เจฟลีอยู่บ้านเลยนะครับทุกคนโอเคโอเคขอไปดูกล้องวงจรก่อนแล้วกันนะครับว่าพวกมันรอดไหมเอ่ย พวกมันเป็นไงบ้างเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านฮึบอ่าเออนี่ไงนี่ไงโอ้โห พวกมันเตรียมที่จะกินกันแล้วครับทุกคนตอนนี้
ฮ่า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  มีอาหารมาให้กับพวกเราอีกแล้วเพื่อนๆไอ้พวกนี้น่าอร่อยจังเลยมีทั้งดินสอมีทั้งนกแล้วก็มีทั้งลิงเฮ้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 ฉันขอจับพวกแกกินเลยละกันฉันหิวฮ่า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  ตรงตรงตรงสังวระก็มาสิไอ้พวกแตงโมฉันจะเอาบ้านี่แหละฟอดพวกแกก็มาสิเฮ้ยพวกเรานี่แน่กินมาเลยเออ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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมมันเหลือแค่เจ้า Lin Gang Melon แค่ตัวเดียวครับทุกคน
ไม่นะหัวหน้า เฮ้ยแกเป็นใครวะเนี่ยแกมาฆ่าหัวหน้าของฉัน
เอ๊ะมันเหลือเฉพาะไอ้เจ้า Lin Gang Melon Spider ครับทุกคนโอ้โหแสดงว่าแก๊งของตุงตุงตุงก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ลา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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมเมื่อฉันได้กินมนุษย์มาเนี่ยเอ๊ะดูเหมือนว่าอยากจะกินมนุษย์ทันทีเลย เฮ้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 ด้านหน้าของฉันดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์นี่นะ หรือว่ามีคนอยากจะกินคาปูชิโน่ร้อนๆฉันจะไปเสิร์ฟถึงที่เลยลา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  เฮ้พวกเราได้กินสับสอบเหมือนกับฉันไหม เหมือนว่าฉันจะได้กลิ่นของมนุษย์เลยนั่นน่ะสิฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันอ๋อ ดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์หลงเข้ามาในพื้นที่ของเราแล้วเราไปจับมนุษย์กินกันดีกว่าวันนี้เราจะฉลองอย่างยิ่งใหญ่
เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนมีเสียงมาอีกแล้วครับทุกคนเอ๊ะเสียงอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหดูเหมือนว่า หมาจริงด้วยเดี๋ยวนั่นมันอะไรก็ไม่ใช่ไหน
เอ๊ะพวกแกคือใครวะเนี่ยพวกแกจะมาแย่งหาฉันเหรอเอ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 อบายเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราอยู่ตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวใครวะเนี่ยมีทั้งสิงโต
เอ้ยช่วยด้วยการาบาลาละ
เอ้ยปีเจ้าแมวกุ้ง
นี่แท้ ฉันหิวขอกินหน่อยละกันจริงด้วยหัวหน้าบอกว่าตัวนี้มีบัตรโดนอ่า
โอ้ยมีทั้งหมูระเบิดแล้วก็เจ้าสิงโตกระบอกไปกับทุกคนอยู่ตรงโน้นเลยโอเคโอเควิ่ง
อ่ามาดิฉันจะเก๋แก
กระโดดไปเลยโย
จะหนีไปไหนมาดิฉันติดฉันติด
อ่าตอนนี้พวกมันกำลังติดครับทุกคนโอเคจังหวะนี้เลยยิงเอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ฮ่าฉันมาได้แล้วแกจะต้องตาย
นี่นะกระโดดมาเลย
ฉันหิวฉันขอกินหน่อยละกันไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้มาดิ
โอ้ยมาแล้วเอ้ยมาเดี๋ยวกระโดดมาแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเจ้าหมูมันกระโดดได้ด้วยเดี๋ยวขึ้นไป
เฮ้ยมาดิมาดิมา มา
โอ้ยเดี๋ยวยังเหลือเจ้าแมวกุ้งอีกหนึ่งตัวครับทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยนะจี
เออเออเออไม่ไม่นะฉันติดเออฉันออกมาได้แล้วแกไม่รอดแน่อ่า
โอ้ยกระโดดข้ามไปเลยมาสิเฮ้ย
ไม่ช่วยด้วยฉันยังไม่อยากตาย
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปยังไงเอ้ยเดี๋ยวขึ้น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 โอ้เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับทุกคน ดูเหมือนว่าใยของพี่เจฟลีเหมือนจะหมดเลยนะครับทุกคน โอเคโอเคโอเค โอ้โหต้องหลอกล่อให้มันลงไปข้างล่างครับงั้นขอไปดูที่กล้องวงจรหน่อยแล้วกันนะครับ ขอไปดูหน่อยนะครับว่าพวกไปเป็นไงบ้างเอ่ยอ่ายังอยู่ข้างล่างนะครับ
พวกแก พวกแกตามหัวหน้าของฉันตายพวกแกทุกๆตัวจะต้องเป็นอาหารของฉัน
โอ้โหเดี๋ยวนะมีแค่ Lin Gang Melon ตัวเดียวนะครับที่เหลือเป็นแก๊งของ Italian Brainrot ทั้งหมดเลย
เออเออฉันจะล้างแค้นให้กับหัวหน้าของพวกฉันฮ่าฮ่าพวกเราจับมันกินได้เลยไอ้เจ้าแตงโมตัวนี้นี่แน่เอาพิษฉันไปกินเอาพิษฉันไปกินฮ่าฮ่านี่แน่
เอ้ยเดี๋ยว
ขอบใจนะเพื่อนที่ล็อกล่อให้มันลงมาตรงนี้
เอ๊ะแล้วทำไมมันยังเหลือเจ้าสิงโตครับแต่ว่าเจ้าสิงโตทำไมมันไม่สู้กับเจ้า Lin Gang Melon ครับดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันแน่เลย
เฮ้ เดี๋ยวนะใครใครมันฆ่าลูกน้องของฉันไปจะหมดเลยวะเนี่ยไม่นะลูกน้องของฉันตายไปจนหมดเลยเฮ้ยใครเป็นบังอาจ เอ๊ะแต่ว่าฉันได้กลิ่นของมนุษย์นี่นะ ดูเหมือนว่าจะต้องมีมนุษย์อยู่แถวนี้แน่เลยอ่างั้นฉันขอไปจับมนุษย์กินเลยละกันเฮ้ยมันอยู่ไหนนะเจ้ามนุษย์ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เหมือนจะมีเสียงเดินอีกแล้วครับทุกคนรอบนี้เหมือนเสียงเดินดังมากๆเลยนะครับโอ้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่คือบอย Italian brainrot เลยครับรอบนี้
มันอยู่ไหนอ่าดูมันอยู่
เอ้ยมันมันมันมาแล้วเจ๊
อ่า มาดิแกฆ่าลูกน้องของฉันใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ยเอ๊ะนี่มันคือระเบิดนี่นะ
มาดิแกจะต้องตาย
นี่นะเจ๊เอ้ยมันประมวลมาแล้วหลอกล่อให้มันลงไปข้างล่างแล้ว
แกต้องตายนี่แน่นี่ นี่แน่
ช่วยด้วยมันจะกินพี่เจฟลีแล้ววี
แกไม่รอดแน่
เดี๋ยวลูกปืนลูกปืนลูกปืนกระโดดลงไปเลยโย่เดี๋ยวเราอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยายไปบูยายบู ขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้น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 
เออนี่นี่แกต้องตาย
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยยายไปบูพี่เจฟลีหมดแล้วสวยแล้ว
ฮ่า
เออเดี๋ยวนะจี
แกจะต้องตาย มาดิ
มันอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบูยายบูอยู่ไหนเอ้ย ขึ้นไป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 เออโอ้ช่วยด้วยพี่เจฟลีบาดเจ็บแล้วตอนนี้
มันกำลังจะหนีพวกเราแย่หนีไปเลยมันกำลังจะหนี
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอ้โหขึ้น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 โอเคโอเคยายแมงมุมยายแมงมุมพี่เจฟลีกำลังจะหมดแล้วนะครับเอ๊ะว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่เห็นมันอยู่ข้างล่างเลยครับทุกคน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนฮึบฮึบฮึบโอ้โห ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ตอนนี้พี่เจฟลีบาดเจ็บหนักแล้วนะครับทุกคนฮึบโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอดูกล้องวงจรหน่อยแล้วกันนะครับฮึบโอเค ขึ้นไปขึ้นไปโอ้โห หัวหน้าของมันมาเองเลยนะครับรอบนี้อย่างโหดไปเลย โอเคพี่เจฟลีขึ้นมาแล้วครับทุกคนเหมือนว่าพี่เจฟลีจะเจอระเบิดฮะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เจอแล้วครับทุกคนจริงด้วยนะครับ เป็นระเบิดโอ้ยโคตรใหญ่เลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอเอาระเบิดโยนไปข้างล่างนะครับทุกคนโอเค เอาระเบิดโยนไปข้างล่างนะครับเราจะระเบิดจากการพวกมันในหลุมยักษ์กันนะครับโอเคครับอ่ะเอาลงไปข้างล่างเลยฮึบเป็นไงเอ่ย ลงไปแล้ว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 โอเคครับขอไปเช็คในกล้องวงจรหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นไงบ้างเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยกล้องวงจรกล้องวงจร ฮึบฮึบ อ่าระเบิดอยู่ข้างล่างแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ระเบิดนี่นะแสดงว่าพี่เจฟลีจะต้องโอ้โหลงไปเองเลยเหรอเนี่ยโอเคงั้นพี่เจฟลีจะต้องไปยิงระเบิดเพื่อที่จะให้มันระเบิดเองเลยนะครับทุกคนขอกระโดดลงไปเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วโยอยู่ไหนวะเนี่ยระเบิด
ฮ่ามาลงไปรอบนึงแล้วพวกเราอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวระเบิดอยู่ตรงนี้ช่วยกันยิงแล้วยิงนี่นะโอ้โห โคตรแรงไปเลย
เออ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 